เอาเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมา มี เอฟ ซี โชคดี
เยอะอยู่
เยอะไหม
เยอะอยู่
คลิปแรกที่ให้เจ็ดหนึ่งอะเนาะไอ้หนึ่งเจ็ด
ใช่ ใช่
งั้นปะ
แม่น
คลิปคลิปแรก น้องเบส น้องเบสบอก บอกความฝันเนาะให้ความฝัน
แม่น
ให้ความฝัน บอก หนึ่งเจ็ดตัวเดียว คลิปแรก คลิปแรกเขาที่ได้นำเสนอออกไปเนาะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดตัวเดียว แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่น โชคดีน้ำหลายบ่
หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ ครับมีเพิ่นโทรหาหลายบ่ครับ เอฟ ซี
หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ ครับ สำหรับในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับผมเป็นยังไงเนาะมีความฝันอยากไป
ฝันอยู่ ฝันแบบคล้ายๆกับรอบที่แล้ว
ฝันฝันแบบใดครับ
มีคนเอาเงินมาให้
ฝัน เอางวดก่อนกับฝัน มีคนเอาเงินมาให้กันบ่
แม่น
เงินมาให้คือกัน รอบนี้ฝัน
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ สองร้อยแปดสิบบาท
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้สองร้อยแปดสิบบาท
แม่น
ฝันเป็นเป็นยังไงเป็นผู้เฒ่าหรือเป็น เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เอาเงินมาให้
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงบ่
แม่น เป็นผู้หญิงฝันว่า
อืม
มาแต่เฮ็ดบุญอยู่วัด
อืม
แล้วก็เขาเจ้าเอาเงินแวะมาให้
อืม สองร้อยแปดสิบบาท
แม่น
ความฝันเนาะเป็นฝันฝันโดนไปนี่
แม่น ฝันได้ อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฝันในอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แม่น
แล้วที่นี่ น้องเบสที่เฮ็ดพิธีบ่ตามที่เคยเฮ็ดบ่
วันพฤหัส พร้อมกับถวายเทียน ที่วัดด้วย แล้วก็สังฆทาน
อ๋อ มื้อใดเวลาใดครับ
จะทำประมาณช่วงวันพฤหัสตอนประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มเก้านาที
พฤหัส
แต่ตอนเช้าจะไปถวายเทียน และพระพุทธชินราชหนึ่งองค์
วันพระไปทำพิธีอยู่วัด ที่ต้นตะเคียนบ่ครับ
บ่ครับไปถวายเทียนพรรษา
อ๋อไปถวายเทียนพรรษา
แล้วยามแลงก็มาเฮ็ดอยู่บ้าน มาถวาย ส่งปู่ส่งย่าเข้าจำศีล
อืมบ่ไปขอแม่ตะเคียนได้บ่อยู่วัด
หามื้อ
หามือเอาบ่
แม่น
อืม
หลังเข้าพรรษาแล้วพู้นล่ะ
หลังเข้าพรรษา
แม่พ่อสิพ่อเข้าพรรษาก็สิบ่ได้ขอปู่เลย สิพักไปสามเดือน
อ๋อปู่ปู่ย่าที่อยู่บ้านนี่บ่
แม่น
จะพักไว้
แม่น แล้วก็สิ ไปเข้าวัด เฮ็ด เฮ็ดวัดแลง
อ๋อไปทำวัด
แม่น
ทำวัดแรง ส่วนความฝันก็ได้ สองแปดศูนย์บ่ครับ
แมน
สองแปดศูนย์เนาะ
ใช่
นะครับผมความฝัน งวดนี้ เขียนให้ได้บ่ นี่บ่
แมน
ตามนี้แล้วบ่ครับเอาสองแปดศูนย์เข้าไปเขียน
แมน สองแปดศูนย์บางส่วนก็ส่งไปเห็นในไลน์แล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นเลขเน้น
เลขเน้นเนาะ บนสองแปด ล่างเก้าเจ็ดแม่นบ่ครับ
กัน แปดสาม
กัน กันแปดสาม อย่างหนึ่งฟันหนึ่งฟันสอง
ฟันสอง
วิ่งบ่
ใช่
อ๋อวิ่งสอง
เลขวิ่งสองวิ่งสองบน
วิ่งสองบน ให้เด็กวิ่งพร้อม แล้วเลขความฝันเอาไปเขียนบ่ สองแปดศูนย์ ฝันว่ามีคนเอาเอาเงินให้แค่นั้นบ่ครับ
แมน
สองแปดศูนย์เป็นความฝันฝันได้หลายมือแล้วเนาะ
แมน
อ่ะนะครับผมสำหรับ น้องเบสบ่น้องเบสเนาะน้องเบสฝันแล้ว
ใช่
ครับฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้สองร้อยแปดสิบบาท
แมน
ครับ แล้วสองแปดกับเก้าเจ็ดนี่ครับน้องเบสได้มาจาก
เก้าเจ็ดฟันล่าง
ฮะ น้องเบสได้มาจากไหนครับ
อันนี้เลขสูตร
อันตัวนี้เป็นเลขสูตรบ่
แมน
อ๋อน้องเบสเป็นสูตรด้วยกันบ่
แมน
อ๋อเป็นสูตร
และอันนี้สูตรเลขสูตรล่าง
อันนี้เลขสูตรล่าง ได้เก้าเจ็ด
แมน
อันนี้ก็เป็นสูตรด้วยกันบ่ สองแปดนี่ก็สูตรด้วยกัน
อันนี้ก็เลขฝันตัดมาจากอันนี้
อ๋อสองแปดนี่ได้มาจากเลขฟันตัดตัดออกมา
แมน
สองแปด ถ้าไปตัดเองก็ตัดตอนนี้เนาะสองแปดสองศูนย์แปดศูนย์
แมน
แต่ว่าวิ่งนี่วิ่งสองมันมาครับวิ่งสองบน
เลขฟันวิ่งบนส่วนมากเด่นบนเน้นบน
เน้นบน
แมน
ถ้าเป็นความฝัน
เน้นล่างตัวเดียว
อ๋อถ้าฝันเนี่ยเป็นเน้นบน ล่างนี่คือเป็นเลขสูตร
แมน
เก้าเจ็ด นะครับ สำหรับความฝันน้องเบนแล้วก็ เลขสูตรเนาะ สำหรับ มือวันที่
สิบหก กรกฎาคม
สิบหกงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ เราจะทำพิธีขออีกที่หนึ่งนะครับเนาะ
แมนแล้วเบิ่งเลขธูปก็เลขขันน้ำมนต์
ครับผม
วันส่งปูญา
วันที่
วันพฤหัส
วัน
ที่สิบห้า สิบสี่
สิบสี่บ่
แมนวันพฤหัสที่สิบสี่
วันประธานาจะเป็นวันที่สิบสี่นะ
แมน
เนาะ วันที่สิบสี่รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมน้องเบสจะทำพิธี อีกครั้งหนึ่งเนาะ
แมน
ทำพิธี แล้วก็ จะหยุดพัก ขอโชคกับปูญาอยู่ตรงนี้แม่นบ่ครับ
สามเดือน ต่อไปก็จะได้ขอกับพระพิฆเนศ กับพระแม่ธรณี
อืม
สิพักอันพญานาคไว้ก่อนสามเดือน
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวจะไปขอนี่ พระพิฆเนศ
แม่น
ครับผม ความฝันก็ได้ตามนั้นเนาะฝันได้ ฝันแต่ว่าเพียงแต่ว่ามีคนเอาเงินมาให้แค่นั้นบ่ครับ
แม่น
เป็นผู้หญิง
ใช่
เป็นผู้หญิงอายุอายุหลายบ่ในความฝันผู้หญิงนะเจอเงินมาให้
ประมาณวัยกลางคนสี่สิบสี่สิบปลาย
อืม วัยกลางคนนี่เนาะ
ๆแม่น
นะครับ ตามนี้นะครับผมตัวเลขความฝันเนาะ ความฝันของน้องเบสนะครับมีเงินว่ามีคนเอาเงินมาให้สองร้อยแปดสิบบาท นะครับแล้วก็ ส่วนเก้าเจ็ดนี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ใช่
นะครับเป็นเลขสูตรคำนวณ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับสำหรับน้องเบสก็ให้มาแล้วงวดแรก หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดแต่ว่า มือมาฟันธงนี่ มาเขาเนาะหลุดนะครับไปเขา คลิปแรกที่มามาถามคลิปแรกก็คือ เขาหนึ่งเจ็ดตรงๆเลย
แม่น
เขาหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ได้ แบ่งปันน้ำใจให้น้องเบสเนาะนะครับผมบอกว่าหน่วยอะไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ แบ่งปันน้ำใจให้น้องเบสนะครับผมงวดนี้ก็จังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ แนวทางของน้องเบสนะครับ นี่อ่ะพี่น้องจดไว้เลยนะครับ จดจดนะครับความฝันของน้องเบส ฝันว่ามีคนเอา เงินมาให้นะครับสองร้อยแปดสิบบาท นะครับตัดน้องเบสตัดเฉพาะสองแปดนี่ออกมาบ่
แม่นตัดเฉพาะสองแปดออกมา
ตัวไอ้แปดศูนย์สองศูนย์นี่บ่ว่าจับให้เนาะ นะครับอ่ะตัววิ่ง
วิ่งสองบน
วิ่ง วิ่งสองบน
กันสามแปดล่าง
โอ้นี่มีการน้ำตัวนี้ไปไหนพี่น้องนะครับ
สามแปดล่าง
มีสามแปดน้ำ มีแปดสามพร้อมนะครับกันสามแปดแปดสาม นะครับล่างมั่นใจไว้ที่เก้าเจ็ด สูตรคำนวณของน้องเบสนะครับโอเคนะครับผมสำหรับเดี๋ยว วัน วันที่สิบสี่ป่ะ
แม่นสิบสี่
สิบสี่สิบห้าเนาะสิบสี่เนาะ
สิบสี่
ให้มาตามอีกทีนึงเห็นไหมครับ
แม่น
ให้มาตามช่วงเวลาใดจะได้มาตามถูก
ประมาณ ที่เริ่มพิธีประมาณ ทุ่มเก้านาที
ทุ่มเก้านาที
ใช่
วันพฤหัสทุ่มเก้านาทีนะครับผม
ใช่
จังใดถ้าแอดได้เดินทางมาก็จะได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี กับทุกท่านได้รับชมกันถ้าบ่ได้มาก็จะมาเมื่อหลังเนาะ
แม่น
เพราะว่าเมื่อวันพานี่อาจจะติดงานเยอะนะครับผม
แม่นเพราะว่าไปถวายเทียนนำที่เขาเจ้าร่วมมานำกัน
อ่ะ อืม
เอาเงินที่เขาให้ตอนได้จากเถิกเลขเอามาถวายเทียน
อืม เอฟ ซี ก็ แบ่งปันน้ำใจให้น้องเบสน้องเบสก็ได้นำเงินส่วนนี้ไปทำบุญต่ออีก
แม่นเอาไปถวายเทียนแล้วก็พระพุทธชินราชองค์หนึ่ง
โอ้อะนะครับน้องเบสที่ขอบคุณ เอฟ ซี หลายเด้อนะครับที่ได้แบ่งปันน้ำใจให้น้องเบสน้องเบสก็ได้นำเงินส่วนนั้นนะครับไปทำบุญอีกต่ออีกทีนึง อ่ะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องเบสมากๆนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับน้องเบสในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เป็นความฝันของน้องเบสนะครับ เป็นความฝันของน้องเบสนะครับ ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้นะครับสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ น้องเบสเน้นไปที่สองแปดนะครับ วิ่งสองกันแปดสามส่วนเก้าเจ็ดเป็นสูตรคำนวณนะครับ เป็นสูตรคำนวณล่างนะครับเก้าเจ็ดนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ